ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้ก็เป็นวัน พฤหัสเนาะครับเนาะมาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกครับ เอฟ ซี ครับลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี่ก็ห้าศูนย์แปด สามหกหกนะครับเนาะเลขล่างออกแปดสาม ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่ง เลข ที่พ่อแต้มได้ไปเอานำครูบาอาจารย์มาเนาะครับเนาะ ครับ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่คือเลขปู ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดนะครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดล่างวิ่งเก้า กับบ่เข่าเนาะครับเนาะแต่ว่าบน บนปูเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่ ก็เน้นที่สี่เนาะครับเนาะโอเน้นที่สาม แต่ว่าคันเฮาวิ่งเอาก็สิ ก็ได้เนาะครับเนาะบนเนาะเพราะว่ามันมาหลักร้อยสาม บ่ครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างไปสามนี่ แต่ว่าจับคู่บนเพิ่นไปจับ มันมาออกล่างเนาะครับเนาะสามแปดแต่ว่าเลขมันออกแปดสาม ครับแต่ว่าคันวิ่งคันรูดก็ได้อยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะสามนี่เนาะ ครับนี่คือปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มก็สิไปติดตามมาฝากพี่ตอนน้องอีก เอ่อสาย ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ มานี่ <coughs> นี่ปู่สมหวังครับ เอฟ ซี ปู่สมหวัง วิ่ง สองกับเก้า กระลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าเรียกจับคู่ปูในนี่มันมีอยู่สามแปดแปดสาม มันก็ ปูมันจับคู่มีแปดสองนะครับเนาะ ศูนย์สาม ปูเพิ่นเรียกปูเพิ่นกับเข่าอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ว่ามันจับคู่บ่ถูกซื่อๆครับเนาะเอาจังได๋ก็ พ่อแต้มก็สิไปติดตามมาอีกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะฝากพี่ตอนน้องอีกมื้อนี้ นี่คือปู่สมหวังนะครับ วันนี้มันสิมีเลขอ่า <coughs> เลขเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะเซียนกรุงเทพพ่อแต้มในเขียนเส้นนี้ไว้ บนเพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้า ก็รุดเนาะครับเนาะตะวันล่างเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่ จับคู่เพิ่นเน้นที่สามหกสามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขมันออกสามแปด ออกตัวกลับ ออกตัวกลับเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่คือเซียน เซียนกทม ครับ เอาจังได้มือนี้ครับ แต้มก็ติดตามมาฝากพี่ตอนน้องอยู่เนาะครับเนาะ คนที่มัก ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ อันนี้กันซื้อกลับห้องก็ถือว่าถืออยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ อันนี้เซียนกรุงเทพ วันนี้มาเบิ่งของพ่อแต้มครับ เอฟ ซี ของพ่อแต้ม ล่าง แต้มให้วิ่งเก้าล่องศูนย์ เป็นเก้าสามเนาะครับ เอฟ ซี เนาะหลุดจำหลุดคือหลุดคือเก่าหั่นล่ะบ่มีบ่มี ที่จริงพ่อแต้มมันก็มีอยู่แปดนั่นบ่ครับ เอฟ ซี แต่พ่อแต้มเอามาจับบน ครับหกเจ็ดแปดนี่ เห็นบ่ครับ สูตรนี้เก้าโอแปดเก้าศูนย์ สูตรนี้หกเจ็ดแปด พ่อแต้มเอามาใส่บทซะนี่ ที่จริงแล้วเลขสูตรนี้นี่ มันมักไปบนนะครับที่จริงก็มาอีดีหกนี่มาบน แปดมันมาล่างมาสองตัวนะครับเนาะ ก็ถือว่า หลุด ผิดนะครับ เอฟ ซี เนาะให้บนออกล่าง ก็เตรียมกับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี แต่ว่าเข้าบนโอ้ให้ล่างก็มาเข้าแปดสามเข้าตรงๆอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แปดสามมาออกล่าง ครับ แต่ขอโทษขออภัยหลายๆ เดี๋ยวพอเตรียมสิพามาเบิ่งสูตรมันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ มีสูตรใดๆเข้าสูตรใดๆหลุด สามหกหกแปดสาม สูตรนี้หลุดเนาะครับ เอฟ ซี แต่ว่าสูตรนี้มาเข้าแปดอยู่ เข้าล่าง พอแต้มเห็นมันส้นเก่าว่ามันสิมาเก่ามันบ่แม่นบ่เนาะ เอฟ ซี เนาะ ส้นกันบ่มาก็มี หลายงวดละ อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็หลุด อันนี้ก็มาเข้าสาม โอ้สูตรนี้ก็เดินดีอยู่ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวไปล่างสูตรเดี๋ยวไปบนเฮาของเมืองใหม่อีกเนาะ เอฟ ซี เนาะพอเตรียมคำนวณไว้ก่อน <coughs> นี่เราพอเตรียมเอาสองสูตรนี้มาจับกัน จับกันเป็นบนเนาะครับเนาะแต่ว่ามัน หกมันมีสูตรเดียว ก็ถือว่า คันเป็นล่างก็เข้าตรงๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ สูตรนี้เก่งอยู่สูตรนี้บ่ทันหลุดจักงวดเลย เดินดีอยู่นี่ <coughs> ก็เตรียมคำนวณไว้โอ้ใกล้สูตรแล้วตัวนี้ สัตว์บ่ครับ เอฟ ซี ห้า ห้าศูนย์แปด สามหกหก ล่างแปดสาม แล้วก็เตรียมเจอสูตรนี้ ได้แปดครับ เอฟ ซี นี่ แปด เก้าศูนย์ ครับ <coughs> สูตรนี้ครับ เอฟ ซี สูตรนี้ได้ สาม สี่ ห้า ถ้ามันจับคู่กันอีกครับ เอฟ ซี มันสิเป็นยังไงนี่ มันจะมีแปดสามตัวเก่าอยู่ดินี่ เห็นบ่ครับ เออ เอา เอฟ ซี ก็ล่องล่องเอามาจับคู่ทาพอเตรียมแล้วก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณชุมนี้ก่อนครับ เอฟ ซี นี่เข้าอยู่ ห้าศูนย์แปด สามหกหก แปดสาม เอาสูตรนี้ก่อนสูตรบ่เข้าก่อน เอฟ ซี <coughs> สูตรนี้ได้ หก เจ็ด แปด สูตรนี้ สูตรนี้ได้แปด เก้า ศูนย์ ครับ เดี๋ยวสูตรนี้นำ เอฟ ซี <coughs> อัดนี้ไปเดี๋ยว ห้า ศูนย์ <coughs> แปด สาม หก หก ล่างแปดสาม สูตรนี้ได้หก เจ็ด แปด สูตรที่มันเข้านะครับ เอฟ ซี ได้หกเจ็ดแปด สูตรนี้ได้สี่ ห้า หก ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจังได้ช่วงบ่ายๆเนาะครับ เอฟ ซี นอกพ่อแต้มก็สิลงให้ สูตรที่มันเข้านี่มันส้นกันอีกแล้วนี่แปดเก้าศูนย์อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์ ครับช่วงบ่ายๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มลงให้ ครับหรือ เอฟ ซี จะเอาไปเฮ็ดก่อนพ่อแต้มก็ได้นี่แปดเก้าศูนย์เอามาใส่สามสี่ห้านี่ครับ เอฟ ซี ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพ่อแต้มจะลงให้ เฉพาะลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ครับเอาไว้ คลิป หน้าครับเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ขอกราบสวัสดีครับ